ก็วันเนี้ยลุคที่เอิร์ธอยากจะมาแต่งให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นลุคแบบ everyday look เป็นลุคแบบไม่ได้ขนาดว่าเป็น make up no make up แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นลุคที่แบบแต่งออกมาแล้วดูแบบเบาดูแล้วแบบ เออดูแต่งหน้าไม่เยอะ ตอนแรกนะคะเอิร์ธก็จะลงเป็นตัวบำรุงก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเอิร์ธเป็นคนที่หน้าแห้งมากนะคะทุกคนคือลูกรักของเอิร์ธนะคะ แบบเอิร์ธใช้จนเอิร์ธติดไปแล้วอะตัวเนี้ยทุกคน หน้าเอิร์ธแห้งมากใช่ป่ะแล้วแบบบางทีไปบินอากาศข้างบนมันแห้ง หรือว่าแบบเออทำงานเหนื่อยเหงื่อไหลอะไรนิดนึงคือมัน crack เลยนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะเอิร์ธจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เอิร์ธชอบของ Tarte มากทุกคน เดี๋ยวจะทิ้งคอนซีลเลอร์ไว้ก่อนเพื่อให้มันเซ็ตตัวนะคะ ระหว่างที่ทิ้งให้มันเซ็ตตัว เอิร์ธก็จะมาลงปากนะคะ ตอนเนี้ยมันน่าจะโอเคแล้วนะทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิคือแบบมันดีมากทุกคนเอิญให้ดูแบบ สองข้างทากับไม่ทา เดี๋ยวพอเราลงแบบ cushion อะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะ ใต้ตาบอกว่าต้องการพักผ่อนค่ะ cushion นะคะเออใช้ของตัวนี้นะคะ เออใช้ของ The Face Shop เราลงเป็น cushion เพราะว่าเราอยากได้ลุคธรรมชาติใช่ปะแต่ว่าเวลาเราลง cushion อะเราต้องใจเย็นนิดนึงมันจะไม่เหมือนรองพื้นนะสำหรับเอิร์ธเวลาเอิร์ธลงอะเอิร์ธต้องลงแบบ ค่อนข้างที่จะแบบใจเย็น มากๆ ดูดิใต้ตาเอิร์ธมันอาการดีขึ้น อืม ทุกคนมันเนียนนะ ข้างเนี้ยทานะคะ ข้างเนี้ยไม่ทาดูดิ มันปกปิดอะไรค่อนข้างดีนะคะ เอิร์ธแบบชอบเลยอะ ทุกคนเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลยอะ ต่อไปนะคะ เอิร์ธจะมาลงแก้มนะ เอิร์ธจะลงสี Grace ของ Rare Beauty นะคะ สีนี้เลยนะคะ คือเอิร์ธไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นสีที่เหลืออยู่ เพราะว่าคนเขาไม่ซื้อสีนี้กัน เพราะว่าเอิร์ธไปดูแล้วแหละ คือรีวิวสี Grace อะ สำหรับเอิร์ธว่ามันไม่เยอะ เวลาลงลงแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเม็ดสีเขาค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว คือรีวิวมันน้อย แต่แบบพอทาออกมาจริงๆแล้วมันสวยนะทุกคน พอมันโดนแดดโดนอะไรแล้วคือสวยมาก สีนี้นะคะ เป็นสีที่ยังมีอยู่ยังมีขายอยู่ใน Sephora นะคะ อืม ถ้าเราลงเยอะอะสีมันก็จะแน่นแบบนี้เห็นไหมทุกคน แต่เดี๋ยวเอิร์ธจะเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสีมันก็จะลดลงไปเองนะคะ เนี่ยทุกคนพอแบบมันออกแดดมันอะไรอย่างเงี้ยมันให้ความแบบ ธรรมชาติมาให้ความแบบละเลื่อมากนะคะมันน่ารักมากนะคะ ดูดิของ Bobbi Brown นะคะ เป็นแป้งฝุ่น ทุกคนดูดิ เนี่ย ชอบมากๆเลยอ่ะ อันเนี้ย สีเพียวโกนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาลงคิ้วนะคะ เออใช้ของ Benefit นะคะ ตัวนี้เป็น wax นะคะ คือก่อนหน้านี้เออได้ไปลองเป็นแบบเจลมานะคะ แต่เออรู้สึกว่า เออรู้สึกว่าแบบ wax มันให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า ถ้าเป็นแบบเจลอะมันจะแบบปัดปุ๊บแล้วเซตแบบ มันจะเซตขึ้นไปเป็นทรงแบบเป็นทรงเลยอะใครที่แบบชอบงานจึ้งงานแบบคิ้วฟูอุยมากๆ คือเป็นเจลก็เซตได้นาน แต่ว่าถ้าเรื่องให้ความธรรมชาติแนะนำตัวนี้สำหรับเอิร์นนะ จากที่ไปลองมาทั้งสอง ลงแบบอย่างเงี้ย ไปก่อน แล้วเราก็ค่อยมาปัดอย่างเงี้ย ลุควันนี้ของเอิร์ธมันจะเป็นแนวแบบธรรมชาติใช่ปะ คือจะไม่เขียนคิ้วนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนเอิร์ธจะเขียนอะเอิร์ธจะลงอันนี้ก่อนที่เป็นแว็กซ์ก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยแบบดินสอเขียนคิ้วนะคะ เจลเอิร์ธก็ไม่ได้มองว่ามันโป๊ะนะ แต่แบบ เออมันอาจจะฟูไปนิดนึงในความรู้สึกเอิร์ธนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบ มาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลของเมลินดานะคะ ตัวนี้ ปัด เท่านั้นไม่เขียน ไม่ได้แบบว่าอยากให้แบบเฮ้ยเป็นทรงแบบเหมือนไปสักคิ้วมานี้นะคะ เป็นไฮไลท์กับ contour นะคะ ไม่แพงแล้วก็ใช้ประจำนะคะ รู้สึกว่ามันพกง่ายนะคะ คือมันครบทุกอย่างเลย ไลท์นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าลุคธรรมชาติเนาะ ถ้าจะไม่ไลท์เลยไม่ให้มีดั้งเลยมันก็ไม่ได้ไงทุกคน ถ้าเป็นไฮไลท์นะคะ เอิร์ธจะใช้สองสีนี้นะคะ คืออันนี้ไม่มี shimmer นะคะ สองสีนี้จะเป็น matte นะคะ เอิร์ธจะผสมกัน คือเนื่องจากว่าลุคที่อยากได้วันนี้นะคะ ก็คือเป็นลุคที่แบบธรรมชาติอะเอิร์ธเลยแบบไม่ได้เน้นใส่ shimmer มาก แต่ว่าเดี๋ยวเอิร์ธจะแอบ ใส่นิดนึงนะคะ ตรงปลายดั้งนะคะ ก็ต่อไปนะคะ เอิร์ธจะใช้ อันนี้นะคะทุกคนของ Rare Beauty อีกแล้ว คือเอิร์ธเป็นแฟนพันธุ์แท้ Rare Beauty มากทุกคน ไฮไลท์เนื้อครีมมานะคะ แล้วคือเอิร์ธก็ชอบมากไปตามซื้อ แต่มันมีอีกแบบหนึ่งที่มันไม่ใช่เนื้อครีมนะคะทุกคน แต่ว่า เอิร์ธเวิร์ชอบอันนี้มากกว่า คือเอิร์ธอาจจะใช้อันเนี้ย ลงไปที่มือนิดเดียวนะคะ นิดเดียวพอ เดี๋ยวจะเอาตรงเนี้ยมาแต้มแต้มนิดนึงนะคะ ตรงนี้นิดนึงค่ะ เป็นเงา ดูเป็นเงานิดนึงนะคะ นิดนึงให้มันดูแบบมีด่างอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนดูสี cream blush ของ Rare Beauty ดิ คือแบบตอนทาตอนแรกอะมันดูเข้มมากนะคะ แต่พอแบบเราลงไฮไลท์ ลงแป้ง ลงอะไรนี้แล้วอะสุดท้ายมันกลายเป็นแบบชมพูที่แบบมันละเลื่อละเลื่อมันน่ารักอะมันให้ลุคธรรมชาตินะคะ คือเอิร์ธชอบมากเลย ต่อไปนะคะ เอิร์ธก็จะลงอายแชโดว์นะคะ เอ่อ ด้วยความที่วันนี้เป็นลุคธรรมชาตินะคะ แบบไม่ไม่จัดมากนะคะ เอิร์ธก็จะใช้ของเมลินดา คือเอิร์ธอยากจะบอกว่าสีมันน่ารักมาก เอาจริงๆ เอิร์ธชอบมาก ทุกคนดูดิ สีมันเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยพอเราแบบถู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 อ่ะ มันก็จะแบบให้ลุคธรรมชาติอ่ะทุกคน หนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเกลี่ยแล้วมันก็จะดูจางลง เนี่ยทุกคนเราดูดิมันให้ความเป็นแบบธรรมชาติมาก คือจะไม่ทามันก็จะจืดๆ มันก็จะไม่ได้เลยนะ เออเลยรู้สึกว่า เออลุคธรรมชาติก็จริง แต่ว่ามันก็ยังจะต้องทาอยู่นะคะ ตรงหัวกระหางเนี้ยเราอยากให้มันเข้มเราก็ย้ำเพิ่มไปนิดนึงนะคะ แล้วมันจะเป็น shimmer นิดนึงใช่ไหม เอิร์ธก็จะแบบเข้มเลยอะคือมันแบบมันธรรมชาติมาก สีมันอ่อนมาก เราก็จะมาเขียนแบบอายไลเนอร์อายไลเนอร์อันเนี้ยคือจริงๆใช้ของอะไรก็ได้นะคะสำหรับเอิร์ธนะ คือเอิร์ธแบบเอิร์ธใช้ไปเรื่อย ไม่เคยใช้ซ้ำหรือว่าใช้วนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แบบเอิร์ธใช้ไปเรื่อยจริงๆไม่เขียนให้มันเลยเยอะไปนะคะ แต่ยังไงตาเราก็ยังคงต้องแต่งนะคะ เพราะว่าเราต้องไปคุยกับผู้โดยสารนะคะ เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราไม่แต่งหน้านะคะ ประมาณนี้นะคะ คือแบบไม่เยอะมากนะคะแบบที่ดัดขนตาอันเนี้ยเออซื้อมาจากร้านเวชสำอางของเกาหลีอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะจะมาปัดขนตานะคะ โดยที่เอิร์ธจะใช้น้องคนดีคนเดิมของเอิร์ธนะคะ ใช้มาตลอดนะคะ ตัวนี้ของ Maybelline ก็ trick สำหรับเอิร์ธนะคะ ก็แล้วแต่คนถนัดเลยนะคะ แต่สำหรับเอิร์ธคือเอิร์ธไม่ชอบงัดตรงโคนขนตาเยอะมากนะคะ เพราะว่าถ้าเรางัดตั้งแต่โคนอย่างเงี้ย แล้วพอเรายิ้ม ตรงเนี้ยมันตกเห็นไหมคะ มันเป็นแบบดำๆ เอิร์ธเลยแบบไม่ได้แบบตั้งแต่โคนนะคะ แล้วก็สีปากของวันนี้นะคะเอิร์ธจะใช้ของ มันเออไม่มันจะมาอ่านว่าอะไร Barin Bliss หรือเปล่าเออไม่รู้มันเป็นของ มันเป็นของเกาหลีอะทุกคนเนี่ย ก็เอิร์ธว่ามันให้สีที่แบบ โทนส้ม ตุ่นๆนะคะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติดีนะคะ เอิร์ธก็จะลงแบบนิดเดียว ประมาณนี้นะคะ เพราะอยากได้ลุคที่แบบ มันเป็นธรรมชาตินะคะ คือ เอิร์ธก็จะแบบ เกลี่ยเยอะหน่อยลงน้อย แล้วก็แบบเกลี่ยเยอะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน Hourglass อันนี้นะคะ ข้างหลังมันเขียน Ambient Lighting Infinity Powder นะคะ ดูนะเอิร์ธใช้แล้วแบบเพื่อนเคยทักว่าแบบไปทำอะไรมาทำไมหน้า bright ขึ้น มันดีมากนะคะ เอิร์ธใช้จนแบบเอิร์ธติดไปแล้วอะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะขอตัวไปทำผมก่อนนะคะ
อันนี้จะเป็น finish look ของ everyday look ที่แต่งไปบินนะคะ เป็นลุคที่แต่งไปบินได้ง่ายๆทุกวันเลยนะสำหรับเอิร์ธ ไม่เบาไม่หนักจนเกินไปนะคะ แค่นี้ก็พร้อมไปบินละค่ะ